หนาวหนาวหนาว หนาวไม่หนาวดูเอาเนาะ บัดดี้ หนาวหนาว หนาว ห่มผ้าเลย ห่มผ้า บัดดี้ฮะนั่นลูกเลย โอ้ห่มผ้า หนาว ไปเดินไปด้วยกัน ดู ดูทางนี้ดูทางนี้ดูน้ำ โอ้น้ำ น้ำ เป็นละอองเลย ลำเหมืองเป็นละอองเลย เป็นละอองเลยตามไปดู ตามไปดูตามไปดู ตามไปดูโอ้เหมยหมอก นกร้องจิบจับจิบจับจิบจับเลย นกร้องจิบจับจิบจับ นกร้องจิบจับจิบจับ โอ้ยใบไม้ ใบไม้ลอยอยู่ได้ไง ลอยลอยลอย ลอยโอ้แสดงว่ามีมนต์วิเศษ มีมนต์วิเศษใบไม้ลอยลอย ใบไม้ลอยลอย ลอยลอยลอย โอ้โหลอยลอยลอยโอ้แปลกแปลกแปลก อุ้ยหล่นไปแล้วหายไปแล้ว หายไปเลย ใบไม้วิเศษหายไปเลย โอ้ดู ดูที่ เหมยดูเหมย โอ้เหมยเหมยเหมย ไม่ใช่หมอกนะครับนี่เหมยนะนี่ เหมยขาบนะนี่ เย็นเยือกเลยเนาะเนาะ เย็นเยือกเลย เหมยขาบนะครับเหมยขาบ ตามไปดูเหมยดูเลย ตามไปดูเหมย เหมยเหมยเหมย โอ้ บ้านไอชา เต็มไปด้วยหมอกเหมย หมอกเหมยหมอกเหมย เหมยหมอก อ๋ออันนี้ข้าหล่นนะ ดี อันนี้ข้าหล่นเก็บไว้ก่อนโอ้ย หล่น เก็บไว้ ดับ โอ้ ยังไม่ใส่น้ำนะครับ รอให้หมดเทศกาล รณรงค์ ยุงก่อน ได้เอาไก่มาเลี้ยงดีๆก่อน เดี๋ยวค่อย บรรจุน้ำอีกทีหนึ่ง โอ้ดูทางนั้น โอ้เอ็นดูบัดดี้ ฮะ บัดดี้สั่นวัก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 เลย บัดดี้ สั่นวัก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 เลยเหรอลูก มันหนาวสั่น โอ้ลำน้ำ นกนกหมอกโบยบิน อุ้ยแมงกะลอกน้อย แมงกะลอกน้อย วิ่งวิ่งไป วิ่งดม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 ไป เจ้ากระรอก กระรอกน้อย โอ้หมอยเหมยหมอก เป็นละอองเลย ดูดิ ละอองหมอกหมอยหมอยเหมยหมอก หมอกเหมยนก นกเรียกร้องจิ๊บแจ๊บจิ๊บแจ๊บจิ๊บแจ๊บ หนาวไหม หนาวไหม หนาว หนาวไหม หนาว โอ้บัดดี้หนาว หนาวหนาวเลย <laughs> บัดดี้หนาว หนาวไม่หนาวดูเอาห่มผ้าตุ้มจุ่มเลย ฮะ โอ้ยักษ์ใหญ่ โอ้เจ้ายักษ์ใหญ่ โอ้ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ เห็นไหมครับเห็นยักษ์ใหญ่ไหม ยักษ์ใหญ่แมงกะพรุน ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่แมงกะพรุน อย่าไปติดยักษ์ใหญ่ของใครนะครับ เห็นไหม ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ แมงกะพรุน อย่าเอาเพิ่นออกนะ เพิ่นอุตส่าห์ชักใยไว้ ดักแมลง ไว้ดักกินแมลง เป็นธรรมชาติของเปิ้น เป็นการหากินของสรรพสัตว์ สรรพสัตว์ย่อมหากิน นกอะไร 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 อยากเห็นตัว ตัว ตัวไม่ที่เห็นตัวไหม ตัวเห็นตัวนกไหม โอ้อยู่โน่นอยู่โน่น โอ้โหอยู่โน่นอยู่โน่น เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ ยสองตัวดิ สองตัวสองตัว สองตัวสองตัว โอ้สองตัวสองตัว นั่นเห็นไหมเห็นไหม นกอะไรเนี่ย นกอะไรเนี่ย อืม อย่าร้องอย่าร้อง ค่อยๆตกใจ อย่าร้องอย่าร้องค่อยตกใจค่อยบินไป ดูเขา ดูเขาดูเขาอย่าร้องอย่าร้อง โอ้มัน บินโผล่มาตรงนี้ สองตัวผัวเมีย โอ้เขามีสองตัว ตามไปดูตามไปดู โอ้มีสองตัว ตัวหนึ่งอยู่ไหนนี่ ตัวหนึ่งอยู่ไหนนี่ เห็นตัวเดียว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นไหม หายไปแล้ว โอ้ย เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่ดิ อ๋อเห็นแล้ว อยู่ตรงนี้เองไปแล้ว บินไปแล้ว โอ้โบยบินไปแล้ว ไปตามลำเหมือง ตามลำเหมือง ไปแล้ว โผล่ไปลำเหมืองนู่น อีกตัวนึง โอ้สองตัว สองตัวคู่กัน เอาเป็นคู่กันเนาะ